แขนซ้ายในแอสตราเซเนกาแขนขวานี่เมเจอร์ซินิเพล็ก เปิดกล้อง
สวัสดีครับ อันนี้คือทีมเบื้องหลังของรายการอะไรครับ
กระเทยถูกใจสิ่งนี้
อันนี้วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
นี่เราจะไปที่วัดโพธิญาณครับ มีการล่องเรือตั้งแต่วัดโพน่าจะไปจบที่วัดใหญ่ของพิษณุโลกเรา
พูดง่ายๆคือวันนี้เราจะไปร่องเรือเที่ยวเมืองพิษณุโลกกันเลยครับ ตอนนี้กำลังเซตทีมงานอยู่ครับ เพื่อที่จะไปรอถ่าย เดี๋ยวไปถึงสถานที่แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่ทีมไก่
มึงก็พูดสิ
อ๋อ นึกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ และตอนนี้นะครับ ทีมงาน klomkling channel ของพวกเราก็มาเยือนวัดโพธิญาณแล้ว
แดน
แอนก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่วัด อันนี้เมรุและนี่คือผู้สนับสนุนสำคัญนะครับ ขอสวัสดีกับพี่พิทักษ์รู้ธรรมด้วยหรือว่าพี่ท็อปนั่นเองนะฮะ
เจริญสุข
วันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ เรามาถ่ายรายการ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาลอยอังคาร
เอาละเจ้าของรายการกระเทยถูกใจสิ่งนี้ฮัลโหลหนึ่ง
ฮัลโหลหนูเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้ก็รอทีมงานมาครบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลงเรือกัน
ใช่ เราจะล่องเรือจากไหนนะเดี๋ยวนะจากนี่
จะล่องเรือจากวัดโพธิญาณ
วัดโพธิญาณ
ไปนู้นเลยเลยวัดใหญ่ไปหน่อย แล้วก็ไปยูเทิร์น
มียูเทิร์นด้วย
ยูเทิร์น
แม่น้ำเนี่ยนะ
เออแม่น้ำเรายูเทิร์นได้โคตรเก๋
มีไฟเขียวไฟแดงมั้ง
มีไฟเขียวไฟแดงตรงหน้าวัดใหญ่ไง
อ๋อมีไฟเขียวไฟและระวังนะครับ
เออต้องหัดติดไฟแดง
แม่น้ำน่านเนี่ยมียุทธสิ่งหนึ่ง
เป็นไรอะ
จราจรโอ้โหมีกันให้เลือกยิ่งแถวสวนชมน่านเนี่ยเยอะ
อ้าวเงียบครับ
จราจรอะ
อ่ะคราวนี้ก็ไปกันต่อครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนลงเรือนะครับผม
ไอ้เขียดมึงเล่นมุกลึกมากเลยนะเดี๋ยวนี้
มันก็เหมือนกับพวกคนไทยใหญ่ที่อยู่ในทะเลที่
และตอนนี้เรามาถึงชุมชนชาวแพแล้ว
ทะเลสาบอินเล เขาก็จะบุกหาดลอยแปลงผักในแม่น้ำ
มีเรือผ่านไปไหมครับตอนนี้
มีเรือมาลอยอังคารเราก็เลยบ๊ายบาย
ทริปนี้สนุกไหมครับ
ทริปนี้เรากลับมาป่วนแต่เขาจริงจังกันมาแนวสาระ
อันนี้นะครับตอนนี้เราก็กำลังพักทานอาหารกันอยู่นะครับผมอาหารของเราเป็นอะไรครับ
อาหารของเราเป็นปลาใหญ่ผัดเผ็ดเห็ดต้มยำนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีแค่อาหารเปล่าอาหารว่าง
ซึ่งตอนนี้ก็ทานลองกองจากทางบ้านไปก่อนนะครับผม
เขาเตรียมลองนี่นี่นี่ เขาเตรียมถุงยังชีพไว้ให้ข้างในก็จะมี ลองกองลังสาด
ที่ถุงขาดไปแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับเราเพิ่งถ่ายจบเมื่อกี้ไปแต่ว่าเบื้องหลังน่าจะยังไม่จบเพราะว่าเราต้องไปถ่าย footage อีกนะครับผมจะไปดูกันต่อนะครับ
อย่างอย่างมุกวัคซีนนี่ได้ไหม
ยังไงฮะ
อ่ะส่งให้มึงเล่น
เล่นไม่ทันแล้วจังหวะเนี้ย
แขนซ้ายนี่แอสตราเซเนกาแขนขวานี่เมเจอร์สกินเฮด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการกระเทยถูกใจสิ่งนี้วันนี้เรามาล่องเรือกันในแม่น้ำน่าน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 แน่โอเค ก็วันนี้เราล่องเรือผ่านวัดค่ะคือกระเทยไม่ถูกกับวัดนะ
เลยมาทางน้ำครับผม
วันนี้เรามากับทีมนี่ครับทีมสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคเหนือตอนล่างเราล่องแพตั้งแต่วัดโพธิญาณจนถึงวัดคุณแจ็คเมื่อกี้วัดอะไรนะวัดนู้นน่ะ
วัดจันทร์ตะวันตก
วัดจันทร์ตะวันตกตะวันออกแต่เราอยู่ตรงกลางเป็นวัดจันทร์ตะวันกลางในน้ำจ้ะ
อันนี้เรากำลังไปไหนครับ
เรากำลังกลับวัดโพธิญาณแล้วนะคะเรามาเล่นเกมกันดีกว่ามา
เราก็จะมาเล่นเกมทายสุภาษิตที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ
สุภาษิตคำพังเพยเกี่ยวกับน้ำ
เออมีอะไรบ้างมีอะไร
อ่ะโอเคเรามาทายสุภาษิตคำพังเพยกันนะแจ็คเริ่มก่อน
น้ำมาน้ำมาน้ำมาอะไรน้ำมา
น้ำมาปลาน้ำมาปลากินหมดน้ำลด
น้ำมา ถูกไหมน้ำลดอะไร
คนของกลับ
แล้วก็มือไม่พาย
มือไม่พาย
เอาเท้าลงมา
มือไม่พายเอาเท้าลงเลยเย้ อะไรวะ
น้ำท่วมน้ำท่วมอะไร
น้ำท่วม
ท่วมอะไร
กรุงเทพ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง อ่า
น้ำลดน้ำลด
ให้รีบซื้อ
น้ำ
น้ำลดอะไรน้ำลด
น้ำลดให้รีบซื้อ
ถูกในราคาถูก
น้ำลดให้รีบซื้อ จ้ะ
ไปกันต่อครับ
เราจะมาดูวิธีการถ่ายภาพให้หล่อในเรือนะครับอย่างแรกครับคือเหม่อเหม่อดูสาวข้างเรือก็คือผีพายนั่นเองนะครับ
ถ่ายภาพ ต้องยกขาขึ้นข้างเนื้อนะครับเออให้ขาแบบเรียวขึ้น
ไม่ใช่แล้วมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เอามือไว้ไว้ไว้ที่หั ครับเออในแบบ
อ่ายกค่ะเออ
แล้วก็ สายตาครับสายตา
ผมเป็นประธานวัฒนธรรมเยาวชนนะครับ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกินลางสาดอย่างถูกต้องยังไงวิธีกินลางสาดนะครับเราต้องบีบมันแบบนี้ ค่อยๆบีบไล่มันออกมาแบบนี้ครับแล้วเราก็กินเปลือกแล้วก็ทิ้งเนื้อลงไป
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็ถึงเวลาที่เบื้องหลังอย่างพวกเราต้องหยุดการทำงานไว้ก่อน ตอนนี้ถ่ายเก็บงานอะไรหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตรวจทานดูวิดีโอว่าเราจัดการอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ klomkling channel นี้ถือว่าสนุกไหม
สนุกนะ ดูจากสีหน้าแล้วเหนื่อยมากเพลียมาก
แต่บรรยากาศร้อนร้อนมากวันนี้อบอ้าวมาก ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราวันนี้เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมงานของพวกเราจะไปทำอะไรกันบ้าง ติดตามกันได้ description ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมเจอกัน บ๊ายบาย
โอ้ยเล่นน้ำ โอ้โห ไอตัวเล็กๆไม่เท่าไหร่กันนะ อะไรเจ๊อะไร